หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับ อันนี้เป็นศาลแม่คุณยายนะครับ ศาลแม่คุณยายเนี่ยคือตามประวัติเป็นสถานที่สำคัญของ วัดไทรอีกที่หนึ่งนะครับ คือเป็นสถานที่เคารพนับถือของชาวบ้าน แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ตามประวัติเนี่ยศาลแม่คุณยายเนี่ย ตั้งอยู่ที่หน้าโบสถ์วัดไทรนะครับ วัดโบสถ์เก่าของวัดไทรนะครับ เดิมคุณยายชื่อ แม่ชีศรีจันทร์นะครับ อยู่ทางเมืองเหนือ อพยพมาสถิตอยู่ มาอยู่ที่วัดไทรตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยาจะแตกนะครับ เพราะท่านเป็นแม่ชีนะครับ ท่านก็เลยมาถือศีลอยู่ที่หน้าพระอุโบสถวัดไทรเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าตามประวัติแล้วเนี่ยวัดไทรเดิมเนี่ยชื่อวัดโพไซนะครับ คือมีต้นโพอยู่ทาง <coughs> ทิศเหนือ แล้วก็มีต้นไทรอยู่ทาง ทิศใต้นะครับ ต่อมาต้นโพล้มไปนะครับ ก็เหลือแต่ต้นไทรก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็น วัดไทรนะครับ
มัน
อ๋อครับ
ยันทิม
อืมแล้วประวัติคุณยายนี้เป็นยังไงครับ
นะ
แม่คุณยายเนี่ยครับ
แม่คุณยายนี่ เคยอยู่ดั้งเดิม
อืมครับ
นะ
เห็นเขาว่าเป็น เป็นแม่ชีมาจากทางภาคเหนือเหรอครับ
สุพรรณ
เอามาจากทางสุพรรณเหรอครับ แล้วก็มาตั้งแต่ช่วงกรุงศรียังไม่แตกใช่ไหมครับ
นะ
จะมาอยู่ที่นี่ อ๋อครับแล้วมาถือศีลมาจาก
มาอยู่นี่วัดวาก็เคยเดินนะ
อ๋อ ก็ต้องแบบ
ก่อนของนี้มี
แม่ก็มาช่วยช่วยดูแล
มีต้นไทร
อืมครับ อืม
เราก็ต้องมาดูแล
อ๋อครับ พอดีผมจะมาถ่ายวิดีโอก็เลยมายืนอ่านประวัติแม่คุณยายเนี่ยครับ พอดีเห็นเขาบอกว่าแม่คุณยายเป็นคนตั้งแต่ยุคของกรุงศรีอะครับ
ที่อยุธยา
อ๋อครับ ครับคุณตาเป็นคนดูแลที่นี่อยู่ใช่ไหมครับ ดูแลอยู่ใช่ไหมครับ นี่จะมาปิดประตูหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่หลับ
อ๋อ
มาดู นี่เขาเอาอะไรมาไหว้แล้วเขาไม่มาลา
อ๋อครับงั้นงั้นไม่รบกวนแล้วครับ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอต่อครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
เออ
นะครับ นี่เป็น ศาลแม่คุณยายนะครับ ตำหนักแม่คุณยายนะครับ เรียกตำหนักแม่คุณยาย นะครับ พอดีเจอคุณตาก็เลยคุยกันเรื่องแม่คุณยายนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยร่วมกดติดตามนะครับ แล้วดูไปดูร่วมกันไปนะครับ กับทางช่อง Usuper Channel นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีส่วนร่วม กันในการทำความดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทาง ช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ